สวัสดีจ้า สุผู้สุคน มาพบมาเจอลูกอีสานบ้านนาอีกแล้วจ้า แม่น้อยมาถ่ายมาพามาชมสวนหลังบ้านแม่น้อยผัก หลังจากฝนตกสองมื้อพี่น้อง มื้อที่สามแม่น้อยเลยมาปาดผักพี่น้อยคืองามแท้ ผักขึ้นฉ่ายแม่น้อยงามบ่พี่น้อง นี่ล่ะแม่น้อยเอาไปใส่นึ่งปลาพี่น้อง แซ่บแซ่บ นี่ล่ะจ้า อยู่สวนหลังบ้านนี่ล่ะพี่น้อง งามบ่ ดอกไม้ก็คัก พาไปเมือง สิพาไปเมืองหมากอันสตรอเบอรี่พี่น้องมานี่ นี่เนาะค่ะเนาะ ผักอยู่หลังบ้านแม่น้อยล่ะจ้า เดี๋ยวพาไปเมือง พามาเมืองบักสตรอเบอรี่พี่น้อง เมืองเนี่ย หลังอันฝนตกสองมื้อพี่น้อง แม่น้อยบ่เห็น ย่างมา เอา บักสตรอเบอรี่แม่น้อยเป็นหมากดกปานนี้ตัวนี่ เบิ่งเนี่ยพี่น้องจ๋า เบิ่งเนี่ย ดกคักบ่ มึงดู ต้นน้อยๆ นึงเด้เนี่ย ดกคักบ่ มึงเนาะ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ <laughs> ฝนตกสองมื้อเพิ่นได้กินน้ำกินได้พี่น้องเอ้ย มึง โอ้ย สิได้กินย้อนอยู่ตัวนี่จ้ะ ปีนี้แหม นึกว่าสิแล้ง นึกว่ามันสิแล้ง สิบ่ได้กินซะแล้วว่าซั่น สิได้กินย้อนอยู่ตัวนี้แหม มึงแน่จ้า โอ้ย ขอบคุณฝนเด้อ สองมื้อที่แล้ว สองมื้อที่ผ่านมา <laughs> ขอบคุณหลายๆ ที่ตกลงมา ให้เพิ่นได้กินน้ำกินในเนาะจ้า บักไม้บักไหล ผลไม้ อยู่สวนหลังบ้านแม่น้อยล่ะจ้ะพี่น้อง มึงผักสลัดแม่น้อยก็งามงามบัดนี้ มึง แม่น้อยเอาบ่ได้ปลูกเด้อจ้ะ แม่น้อยปลูกไว้แต่ปีกายนี่ ในมัน มันโลนเอง แม่น้อยปล่อยไว้ให้มันเป็นดอกเป็นใน ขาวอักลากแล้วบัดนี้ ยามเวลามันนั่น มีในมีหยังแล้วแม่น้อยก็เอามาหว่านถิ่มหว่านทุ่ม มันสิเกิดเองของมันจ้ะ แม่น้อยบ่เก็บในเก็บหยังเด้อจ้ะ หว่านถิ่มไว้ สมมุติว่าปีนี้ พอหน้าหนาวปุ๊บมันก็เริ่มสิเป็นเม็ดเป็นดอกเนาะ แม่น้อยก็ปล่อยให้มันเฮ็ดเองเลย ปล่อยให้มันโลนเองจ้ะ มึง ผักบัวแม่น้อยมันนี่ มีแต่หญ้า ฝนตกใส่เพิ่นงามหลาย มึงผักสะระแหน่พี่น้อง มึงผักสะระแหน่แม่น้อย มึงแหน่งามบ่พี่น้อง มันถืกฝนมาซัดเอาซัดเอางามคักแหน่ เงือดหลาย อันนี้ก็เป็นผักบัวเด้อจ้ะ ผักบัวบ้านเพิ่น เป็นดอก แม่น้อยเก็บกิน เป็นตอตุดุดกิดิด กินหลายๆ ปานนั้นเพิ่นก็ยังเป็นดอกให้อยู่เนี่ย ในมันนี่ก็เกิดได้อจ้ะนี่ ในมันนี่ เก็บไว้แต่ปลูกปีหน้าได้ ไว้มันมีน้อยเต็กเก็บถิ่มเบิด อันนี้ก็สิเป็นอัน กระเทียมบ้านเฮาเด้อจ้ะ เป็นกระเทียมน้อยบ้านเฮา เนี่ย มันก็สิเป็นผักบัว นี่นะ ผักบัวมีแต่หญ้าพี่น้อง บ่มีเวลาจะได้มาถอนหญ้ามัน <laughs> งึดหลาย เดี๋ยวแม่น้อยพาไปเบิ่งต้นผลไม้เนาะจ้ะเนาะ หมากไม้ บักแอปเปิลเนาะเนาะ นี่ ต้นบักแอปเปิลก็เป็นหมากพี่น้องเอ้ย ถืกฝนสองมื้อมึงเนี่ย มึงเนี่ย หมากตะเปาะแตะแปะขึ้นพี่น้อง มึงเนี่ย ก็สิดกเติบอยู่ตัว คันแม่นเพิ่นเป็นหน่วยใหญ่ก็สิพางากองหมดละมึงอยู่นี่ มึง โอ้ นึกว่ามันสิแล้ง สิบ่ได้อยากได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย นึกว่าสิบ่ได้กินซะแล้วปีนี้ <laughs> แห้งแล้งหลาย เพราะฝนบ่ตก ฟ้าฝนตกให้สองมื้อแน่ๆ เนี่ยพี่น้อง บักแอปเปิลแม่น้อยตก ต้นน้อยๆ นี่จ้ะนี่ พางากองอยู่บัดหน่วยน้อยๆ เพิ่นเนี่ย ให้มันหน่วยใหญ่มานี่ หาแนวมาค้ำบ่แล้วพี่นี่ <laughs> แต่อยู่หัวคักเนาะ โอ้ ฝนตกก็เป็นหมากให้ตัวนี้ อันนี้ก็สิเป็นหมากอันสวีทเคเด้อค่ะนี่เด้อ อันนี้สวีทเคเด้อค่ะเด้อ เนี่ย คันมันเป็นหน่วยอัน คันมันสุกเนาะมา มันสิเป็นหน่วยดำๆ เนี่ยจ้ะนี่ สวีทเค แม่น้อยนี่ นี่ ดกคือกันจ้ะนี่ก็ได้ เนี่ย เออ เห็นบ่จ้ะ หน่วย <laughs> ตะเปาะแตะแปะเขียวๆ เห็นบ่พี่น้อง ยามเวลามันสุกมันจะเป็นหน่วยดำๆ เด้อจ้ะ อันนี้ผลไม้ ต้นผลไม้อยู่หลังบ้านแม่น้อยเด้อจ้ะนี่เด้อ นี่ อยู่สวนหลังบ้านจ้ะพี่น้อง ปลูกไปพอได้อยากได้เก็บ อยากได้เก็บ อยากเก็บกิน โอ้ เป็นหยังมันคือลิ้นพันกันวะ ฮะ มึงนะพี่น้อง พางากองอยู่ คันแม่นมันหน่วยใหญ่เด้อพี่น้อง แม่น้อยสิพามาเบิ่งอีก สิถ่ายให้เบิ่งอีก คันมันสุกมันสิเป็นหน่วยดำๆ เด้อจ้ะ หน่วยดำๆ ยามเวลาเฮากินมันสิหวานหวานแซ่บเด้อจ้ะนี่เด้อ หน่วยอันนี้ นี่ล่ะจ้ะ อีกหน่วย อีกต้นหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวแม่น้อยพาย่างไปเบิ่ง อันนี้ก็แอปเปิลเด้อจ้ะ บ้านขึ้นนี่ บักแอปเปิลขาวนี่ บ่เป็นหมากบ่หมอนี่ อันนี้ก็เป็นเปียนี่เนาะค่ะ เบิ่งต้นนี้หน่อย ดกปานหยังมึง นี่ก็ดกพอๆ กันเลยพี่น้อง <laughs> ปุ๋ยก็บ่ใส่เด้อจ้ะ ปุ๋ยอิหยังก็แม่น้อยก็บ่ใส่ ปลูกถิ่มปลูกทุ่ม ปานนั้นเพิ่นก็เกิดให้เป็นหมากให้กินพี่น้อง เพราะว่ามันสิเข้าหน้าฮ้อน หน้าผลไม้แล้วจ้ะ ประเทศออสเตรียหรือว่าประเทศเวียดนาม ยุโรปนี่แหละค่ะ เป็นหน้าผลไม้แล้วจ้ะ อยู่ไสก็ซ่าง อยู่ประเทศใดก็สิคือกันล่ะค่ะ มึง อันนี้เขาเอิ้นเปียนี่เด้อจ้ะ ว่าบ่รู้ว่าภาษาไทยมันเป็นอีหยัง เดี๋ยวแม่น้อยสิเขียน สิเข้าไปใน Google ถาม มึงนะพี่น้อง ต้นน้อยๆ เด้อจ้ะ ดกดก งึดหลาย <laughs> พางากวางอีกละปีนี้ มึง ตุ้ยไปปลายก็เป็นงึดหลาย อันนี้สิเป็นสวนหลังบ้านแม่น้อยเด้อจ้ะเด้อ เป็นผลไม้อยู่สวนหลังบ้านแม่น้อยจ้ะ ปลูกไป 5 ปีแล้วจ้ะ พอได้อยากได้กินอยู่ อันนี้ก็สิเป็นดอกไม้จ้ะ ดอกไม้หอมๆ นี่แม่น้อยยืนใกล้ๆ ถ่ายอยู่นี่ หอมๆ หอมคัก แม่น้อย <coughs> สวัสดีจ้า สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ แม่น้อยพามาชมสวนหลังบ้าน เบิ่งผลไม้ เบิ่งบักไม้ เบิ่งผักหลังบ้านแม่น้อยออนซอน หลังจากฝนที่มันตกไปสองมื้อเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แม่น้อยออนซอนก็เลยอยากมาถ่ายเนาะจ้ะเนาะ อยากให้มาเห็นนำกัน แม่น้อยดีใจหลาย ได้กินผักฝีมือเจ้าของ ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้องสู่ผู้สู่คน ฝากติดตามลูกอีสานบ้านนานำเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็สิเป็นหมากเชอร์รี่เด้อค่ะเด้อนี่ โอ้ อันเชอร์รี่ อันนั้นสตรอเบอรี่ เชอร์รี่ สตรอเบอรี่ โอ้ย งงพี่น้องเอ้ย เจ้าของเว้าก็งงเอง อันนี้เป็นต้นใหญ่ ต้นใหญ่ที่สุดในสวนของแม่น้อยนะคะ เพิ่นเป็นหมากนี่กะดกคือกันเด้อค่ะเด้อ ยามเวลามันเป็นหมากเด้อ แม่น้อยสิถ่ายให้เบิ่ง ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นสวนหลังบ้านแม่น้อยเด้อจ้าเด้อ นี่ เป็นสวนหลังบ้านแม่น้อยจ้า อันนี้ก็สิเป็นหลังบ้านแม่น้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นอมะลิอ้วน แนวกระโดดลูกสาว นี่ก็สิเป็นหลังบ้านแม่น้อยเด้อจ้าเด้อ ฝากลูกอีสานบ้านนาไว้นำแน่เด้อจ้าพี่น้อง สู่ผู้สู่คน ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจให้ลูกอีสานบ้านนานำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกผู้ทุกคน